สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกๆคนนะครับผมวันนี้พวกเราสองไอ้น้องนะครับผมสิพามาเฮ็ดกับข้าวกันครับพี่น้อง วันนี้ได้อะไรกินครับวันนี้
วันนี้จะทำวันนี้จะทำแกงส้มนะครับแกงส้มแกงส้มปลากระป๋องเอาปลากระป๋องไปใส่ละ
และแกงส้มปลากระป๋องครับพี่น้อง อันนี้เราจะเริ่มอันนี้นะครับใส่
หั่นอันอันนั้นก่อน
หั่นหัวไชเท้าก่อน อันนี้เขาเรียกครัวหมอลำนะครับครัวหมอลำโดยแท้พี่น้อง สบายสบายสไตล์ครัวหมอลำนะครับ อันนี้เป็นผักกาดนะครับ
ครับ
อันนี้ผักกาดหั่นตอนใหญ่ๆนะครับ
หั่นตอนนี้เพราะสิได้ต้ม
นี่นะครับ อันนี้เป็นแกงส้มนะครับ คือห้าห้าสีร่วมใส่บะสุยางพี่น้อง ไม่มีวิธีทำให้นะครับ อันนี้ทำตามความชอบครับ
ทำตามความเดา
ชอบแบบใดเฮ็ดแบบนั้นพี่น้อง
เดาเอา น้ำหน่อยบ่บ่หน่อยดอกเนาะ ฮ้อนแล้วเว้ยนะเออ
เราใส่เข้าไปเลย
ใส่เข้าไปเลยต้มหัวไชเท้าก่อน พวกนี้เราจะใส่ปลากระป๋องด้วย ไข่ซื้อมามื้ออื่นทอดไข่ ใส่เข้าไปเลย
เดี๋ยวเขามีพริกแกงอยู่
เราใส่พริกแกงด้วยพี่น้อง เพราะว่าบางทีเขาก็เลยตำซ้ำนี่ตำน้อยๆครับ
พอบ่เอาอีกบ่
เอา เอา เอาสามก็ได้
เอาสองนี่แหละพอแล้วเปลือง เปลืองอย่ากินหลายหลาย
ฝากติดตามติ๊ก
กินผักหลายหลาย
ติ๊กต็อกของพวกเราสองคนด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตาม หนึ่งพัน หนึ่งพันสอง แล้ว
หนึ่งพันกว่าแล้วนะ
หนึ่งพัน กว่าแล้วแต่ละคนนะครับ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
พี่มาหาเอา
พิมพ์หาเอาสายฟ้าศิลาสินกับหมีชัยวัฒน์นะครับ
ครับ ภาษาอังกฤษเด้อพี่น้อง ใส่พริกแกงเลยบ่ว่าต้มใส่กันเลยเนาะกับอันนี้
อยากให้เราทำเมนูอะไรนะครับผมกะคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่ง
อยากให้ทำอะไรนะครับผมแล้วก็โอนเงินมาให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่ายุคโควิดนี่ลำบากครับพี่น้อง ก็ได้อาศัยว่าเจ้าของเฮ็ดร้านสูทร้านแซวนี่ล่ะพอได้ใช้ได้สอยจักเล็กจักน้อย
ใส่หลาย
มาดูควันควันกลุ่มเลยพี่น้อง
หอมส่ำนี้ก็หอมคือบ่เปิดแฟลชกูถามเนี่ย
อยากรู้คือกันล่ะบ่คือบ่เปิดให้กู
เบิ่งคนมันบ่มีไหวพริบปฏิภาณ <laughs>
กูเล่นเป็นบ่ให้กูถามจากใจจริงเถาะ
กำลังเดือดฝุดๆ
ฟดฟดฟุดฟุดนี่
เอากระซ้ำแล้ว
ใส่คำบ่ถูก
ศัพท์กูศัพท์กูบ่แม่นศัพท์ผู้อื่นอือเป็นกล้องหลังเอา
เราจะเริ่มใส่ผักแล้วนะครับ
อุ๊ยอย่าเพิ่งใส่มันบ่ทันได้เปื่อยอยู่
ถ้าได้พอสูตรมัน
ทันได้อันนี้ครบสูตรอยู่
เริ่มใส่ผักกาดแล้วครับพี่น้อง
ใส่ผัก
เริ่มใส่ผักแล้ว
แต่ว่าก้านมันเอาไว้ก่อนเด้อ
ก้านเอาไว้ก่อน
ย้านมัน
เดี๋ยวๆใส่เข้าใส่เข้าไปหลายๆเลย
ใส่หยังหลายแท้
เอ้า กินหลาย
กูบ่เคยให้มึงกิน <laughs> จักเทื่อ
กินข้าวคาบละสามจานหนึ่งกินข้าวน้อยๆย้านอ้วน
อืม จะอ้วนบ่
กินได้ครึ่งจานเมฆนี่ซัดได้ไปจานหนึ่งเลย
กูก็กินน้อยแต่กูก็กูกูเป็นคนกินเร็วไง
แม่มึงตักหน่อยไง นี่นะครับ เริ่มสีสันได้แล้ว แต่ว่ารสชาติบ่ทันได้เนาะ
บ่ทันได้ปรุงเลย
ถ้าได้มีความว่าเครื่องปรุงอยู่ในนี้เลย
ปรุงกันนะ
ต่อไปเราก็สิเริ่มปรุงนะครับปรุงตามใจชอบเลยนะครับบ่มีวิธีบอกว่าเฮ็ดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ
เราคือบ่ปรุงวะ
อันนี้ก็สุ่มเอาคือกัน โอ้ย โอ้ยผงชูรสมาหลาย
<laughs>
หัวกูสิบ่หัวโลกหัวหลอน
ไผเหนียงวะ
เบิ่งจากหัวคนเฮ็ดแล้ว
เห็นบอกว่าคือว่า
ผมเริ่มบ่มีแล้ว
คือว่ากักแท้สู
เออเอาใส่เข้าไป ใส่ปลาแดกจักหน่อยก็ได้เดะแซ่บ
โอ๊ย
แกงส้มปลาแดกแหม
บ่บ่บ่
แกงส้มนี่มันต้องมีอัน
มันอย่าเดา
โอ้ อันผักอันนี้แหม ผักเขาเอิ้นผักหยังวะ อัน แหน่ไปแล้ว ใส่ผักกระเสกน้ำ ผักกระเฉดน้ำ แม่นบ่
อิหยังล่ะ
แกงส้มต้องใส่ผักกระเฉดน้ำ
เออผักกะเสงน้ำ
อันนี้ดูโฉมหน้าพระเอกเมฆนะครับ ตอนยังไม่ทันได้แต่งหน้านะครับก็
ก็บ่ดีเดะล่ะ
ก็จะสีเขียวๆหน่อยนะครับผม นี่คือกล้องช่วยเยอะมากแล้วนะครับ
โอ้
ต้อง ต้องขอบคุณกล้องนะครับ
ก็บ่เอามีดมาแทงกูแรงๆ
นั่นน่ะ อยู่หั้นน่ะ
<laughs>
นอนลงแทงเจ้าของ
เอาไว้มึงแทงเจ้าของโลด
บ่บ่
กูสิปรุงจนว่ามันสิแซ่บพู้นล่ะ
นี่นะครับพูนควนควนกลุ่มเลยพี่น้อง ขณะนี้เราใช้เวลาในการทำผ่านไปแล้วนะครับผม สามสิบห้า นาทีนะครับผม ยังไม่ได้อะไรเลย สามสิบห้า นาทีคือตั้งแต่หม้อเดือดนะครับ ไม่รวมการหั่นการอะไรนะครับ เสียบบ่
อืม
กูก็ว่าอยู่ มันเป็นตาเสียบเนาะเฮ้ย
เขาใส่อิหยังสูมันจั่งแซ่บ <laughs>
ปลากระป๋อง ใส่ปลากระป๋องเข้าไปแซ่บเลย ใส่น้ำปลาไป
อุ๊ย เขาก็ใส่เกลือแล้วนี่เดะเนาะ
มันจั่งเข้มเลิกติ
อือ จักแล้วมีตรวจภาวะ กูก็บ่จัก
ใส่ปลากระป๋องเข้าไปแซ่บเลยมันสินัว เชื่อกูบ่ เส้นเราก็บ่ทันใส่เด้อ เส้นเส้น
คือบ่แซ่บ
ควนกลุ่มเลยพี่น้อง
มึงหั้นล่ะใส่อันนั้น
ขอคอมเมนต์แหน่พี่น้อง
บอก
ขอคอมเมนต์ทางใต้แหน่ว่ามันว่ามันเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง
พากูใส่อันนั้นหลายโพด
อันนี้ก็สุ่มคือกัน
ฉันใส่ผงชูรสก่อน
สุ่มเฮ็ดนั่นผงชูรสอีกแล้ว คิดอะไรไม่ออกบอกผงชูรส
ใส่รสดีก่อน เขาใส่น้ำตาลบ่ฮึ ใส่เบิ่งก่อนนะ
ใส่ใส่เออเอาใส่ให้เบิดทุกอย่าง
ใส่เบิดซุอย่างเด้อพี่น้อง <laughs>
เดี๋ยวใส่ปลากระป๋องลงไปก่อนให้มันแซ่บ เราเราเราจะใส่ปลากระป๋องนะครับ เออใส่ปลากระป๋องเข้าไปนะฮะ
โอ้ย จะเป็นคนปิดฝาดี
อันนี้ก็คือหลังร้านของพวกเราสองคนนะครับ อันนี้หลังร้านนะครับ ชุดเช่าสองพี่น้องนะครับ แบ่งกันผู้ละสามตอนเด้อ
อย่ามาแต่ง ถ้าผู้ละสามตอนหยังบ่ได้คือว่าสิกินมื้อนี้เบิดเดะนี่
บ่
อืม ผู้ละตอนก็พอ
ปาดกูสิอิ่ม
มึงว่ามึงสิกินผักพู้นเดะล่ะในความต้องการ
บ่แม่น
ความนั้นไล่ให้กูเอาแต่ผักมาเบิ่งแหน่ใส่ก็บ่เบิด
ก็สิได้ใช้มือใหม่ตั่วเนาะ
ใช้มื้อใหม่แล้วยามใดมึงสิได้ใช้ มึงสิเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับผักจั่งซี้กูถาม
อันนี้นะครับปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่า
อุ๊ย มันมีสี่ตอนพู้นเด้
ย่างไปย่างมาให้ซื้อปลากระป๋อง
อย่างไปไส
เขาร้องสิบ่
อืม ไปไร่ไปนา
เออไปไร่ไปนาให้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องน่ะมันดีหม้องใด ปลากระป๋องน่ะมันดีหม้องใด มันบ่ต้องดังไฟเปิดฝากินโลด นี่ แซ่บบ่
อืม
แซ่บญ้อนปลากระป๋อง เชื่อกูไป
อืม มึงนั่นล่ะตัวดี
คันบ่เชื่อผู้เกิดก่อนสิเชื่อจั่งใดเอา
บ่น่าเชื่อ
อันนี้เราก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปนะครับใส่วุ้นเส้นเข้าไปโอ้
มันสิยาวโพด
อันนี้วุ้นเส้นเหลือจากกิน
เมียย่าน
เนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างเกาหลีนะครับ
เมียย้าน
ใส่แต่เส้นก็พอ
ก็สิใช้แต่เส้นตัวผักหลาย
เออ นะนะนะเออ คนเข้าไป
นะนะนะว่าติ
นะนะเอาเด้อไปดอเด้อ เออ คือแล้วคือแล้วคือแกงวุ้นเส้น
สิกินแล้วบ่นี่
ใกล้แล้ว อืดเบิดแล้ว พอพอส่ำนี้ล่ะ แกงมันแซ่บเราต้องกินหลายดอก
เบิ่ง